นายนหนักหนา อยุธยาเมืองเก่า เมืองหลวงของปวงไทยเรา แต่ก่อนเก่าที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดที่เป็นที่ตั้งของราชธานีกรุงศรีอยุธยา ดังคำขวัญที่ว่า ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา วิถีชีวิตของคนที่นี่ ส่วนใหญ่จะผูกพันกับการเกษตร การทำนา และมีสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของคนที่นี่ก็คืองอบค่ะ
อำเภอบางปะหันมีความสำคัญนานมา
ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกลุ่มจักสานงอบไทยใบลาน ซึ่งเป็นสุดยอดภูมิปัญญา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลบางนางร้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับประธานกลุ่มจักสานงอบหมู่ที่ ห้า ตำบลบางนางร้า คุณธาราวุฒิจุลวงศ์ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าพี่ดุ๋ยค่ะ พี่ดุ๋ยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ดุ๋ยคะ งอบเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมายังไงคะ
ครับต้องต้องย้อนกลับไปว่างอบเนี่ยครับมีการทำกันมาอย่างอย่างยาวนานนะครับจนหาจุดเริ่มต้นไม่ได้นะครับแต่สันนิษฐานน่าจะมีมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นเครื่องประดับศีรษะแล้วอาจวิวัฒนาการมาเป็นเครื่องสวมศีรษะนะครับอย่างที่เห็นเป็นงอบเป็นหมวกปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ พี่ดุ๋ยคะ แล้วอ่างอบที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ มีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้าง
ครับเราต้องบอกว่าการทำงอบในอำเภอบางปะหันเนี่ยนะครับไม่ได้ทำที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับเป็นการกระจายกันทำตามความถนัดของแต่ละตำบลนะครับในอำเภอบางปะหันอย่างเช่นนะครับการสานโครงงอบก็จะมีความถนัดกันที่ตำบลตันเอนบ้านคล้อบางเพิงบางเดื่อส่วนรังงอบนะครับก็จะเป็นตำบลบ้านลี่กับตำบลทับน้ำนะครับส่วนตำบลบางนางร้าและตำบลอื่นๆในอำเภอบางปะหันก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนของการติดเย็บใบลานตั้งแต่เริ่มของการติดการเย็บนะครับการผูกขอบก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับจนเสร็จกระบวนการเป็นรูปงอบนะครับ งอบเนี่ยนะครับมีจุดเด่นอยู่ที่รังงอบนะครับซึ่งอากาศสามารถถ่ายเทได้ดี ดังที่สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้มีลายพระหัตถ์ทูลสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบ ในหนังสือสารสมเด็จว่า ครั้งไปเที่ยวขุดอ้ายพังๆที่กรุงเก่า เพื่อดูอะไรเล่นแล้ว กระหม่อมไปเป็นลมพิจารณาหาสาเหตุ ก็เห็นว่าคงเป็นเพราะด้วยใส่หมวกสักหลาดมันเป็นหมวกสำหรับเมืองหนาว โดยปรารถนาที่จะให้ไอร้อนได้ออกจากหัวขังอยู่บนหัวให้มีความสุข เอามาใช้เมืองเราผิดประเทศจึงทำเจ็บ สังเกตเห็นแม่ค้าชาวเรือ เขาใส่งอบเที่ยวไปกลางแดดทั้งวัน ยังค่ำดูเขายิ้มแย้มแจ่มใสดี นึกดูเห็นว่าเพราะงอบไม่ได้ครอบคลุม หุ้มศีรษะมีลมพัดผ่านรังงอบได้ดีจึงซื้องอบไว้ให้ใส่ไปเที่ยว ตั้งแต่นั้นก็ไม่เป็นลมอีกเลย จากหนังสือลายพระหัตถ์ นี่ก็แสดงให้เห็นว่ารังงอบเป็นส่วนสำคัญที่สุดของงอบนะครับ ที่ออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้สอยนะครับ และลักษณะภูมิประเทศเขตร้อนแบบเราครับ
แล้วทำไมพี่ดุยถึงได้ตัดสินใจมาจัดตั้งกลุ่มจักสานงอบคะ
ก็ต้องมองไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าตอนเด็กๆเนี่ย พี่มองงอบว่าก็เป็นการทำถ่ายทอดกันเป็นวิถีชีวิตเดิมๆซึ่งเป็น เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ
อืม
ถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่เนี่ยหนึ่งคือก็จะต้องค่อยๆสูญหายไป เราก็เลยมองว่าเราน่าจะ ทำอะไรขึ้นมาบ้าง เราก็เลยก้าวเข้ามาตรงนี้ หลังจากเมื่อเข้ามาเรียนรู้แล้ว ก็พบว่าการที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่ให้สูญหายไป เราต้องอนุรักษ์สองรูปแบบควบคู่กันไป คือหนึ่งอนุรักษ์วิธีและรูปแบบดั้งเดิมไว้ สองก็คือการอนุรักษ์โดยสร้างสรรค์ พัฒนารูปแบบให้หลากหลาย โดยเราจะอาศัยฐานจากภูมิปัญญานะครับ ก็คือเรื่องงอบของเรานี่แหละ มาดัดแปลงเป็นการอนุรักษ์และเพิ่มมูลค่า ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เราได้ดำเนินการร่วมกับเครือข่ายต่างๆ ไปบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดศูนย์เรียนรู้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนมาเรียนรู้ศึกษาดูงานกับเรานะครับ การร่วมกับโรงเรียนบางปะหัน และก็กศน.อำเภอบางปะหัน ถ่ายทอดภูมิปัญญาการจักสานงอบให้นักเรียนในชุมชน และร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ เพื่อให้ภูมิปัญญาไม่สูญหายไปตามกาลเวลาครับ
ค่ะพี่ดุยคะเอ็มได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยค่ะได้มีโอกาสต้อนรับรายการทีวีมาออกรายการแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นี่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ รายการหลายรายการที่เข้ามาถ่ายทำของเรานะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็โชคดีด้วยกันนะครับ เนื่องจากน้องๆนักศึกษาและนักเรียนเนี่ยทำโครงงานนะครับ เมื่อทำโครงงานเสร็จแล้วก็ช่วยเราเผยแพร่ทางสื่อนะครับทำให้เราเป็นที่รู้จักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาติดต่อนะครับ และมาเรียนรู้ เนื่องจากเราสื่อของเราได้เผยแพร่ไปนะครับ แล้วอีกประการสำคัญหนึ่งเมื่อเราได้มีโอกาสได้ถ่ายรายการเดินหน้าประเทศไทย แล้วได้ออกอากาศไปเนี่ยทำให้ผู้คนสนใจและมีผลตอบรับมากนะครับ เลือกเข้ามาเยี่ยมชมเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทำให้กลุ่มของเรานะครับ ชุมชนของเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วทีนี้เนี่ยอ่าไม่ทราบว่ากลุ่มของเราเนี่ยค่ะอ่าได้มีโอกาสในการคืนประโยชน์ให้กับชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อเราเราเรามีรายได้เข้ามานะครับ
ค่ะ
ซึ่งชุมชนก็มีส่วนร่วมกับเรานะครับเราก็เลยคืนผลประโยชน์อาสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน ซึ่งโรงเรียนในตำบลเราเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับเราก็ได้นำไปเลี้ยงอาหารบ้างนะครับมอบทุนการศึกษาร่วมทอดผ้าป่าบ้างนะครับแล้วก็ บางทีชุมชนมีการแข่งขันเช่นการแข่งขันทำงอบเราก็จะมีของรางวัลมีมีรางวัลน้ำใจให้กับคน
อืม
ผู้ได้รางวัลนั้นไปครับ
อืม เอ็มได้ข่าวบอกว่างอบของเราเนี่ยไปถึงต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ครับแล้วก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งซึ่งเราเอางอบเราเนี่ยไปอวดโชว์คนทั่วโลกนะครับเมื่อเราไป
ค่ะ ค่ะ
โชว์ที่ประเทศอิตาลี ทางทีมงานก็ได้สั่งงอบของเรานะครับแล้วก็ไปทำทำโลโก้ลงงอบและไปเผยแพร่ที่นู่นนะครับสิ่งที่ภูมิใจมากก็คือว่า
อื ม อืม
โดมของประเทศไทยเราติดหนึ่งในห้านะครับของงานที่มิลานอิตาลีครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ดุยมากเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเอ็มในเรื่องของกลุ่มจักสานงอบนะคะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาไทยที่ได้นำเอาวัตถุดิบธรรมชาติมารังสรรค์เป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันวันนี้งอบได้กลายเป็นที่รู้จักอีกครั้งในฐานะภูมิปัญญาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยด้วยความเห็นคุณค่าของคนในชุมชนความร่วมมือร่วมใจร่วมกันสืบทอดและพัฒนาของคนในชุมชนแห่งนี้ช่างน่าภูมิใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมที่มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกลุ่มจักสานงอบหมู่ที่ห้าตำบลบางนางร้าอำเภอบางปะหันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย